นี่มาวาดวาดก้อนเมฆ
ไม่ว่าต้นแบบนี้
นี่ไงก้อนเมฆแล้วก็ฝนตกลงมานี่เม็ดฝน เม็ดฝนตกลงมา
ไม่ฝนไหม
ใช่ค่ะนี่ฝนตกลงมา
วาดต้นไม้ด้วยไอจีไปวาดต้นไม้เร็ว
ไม่ว่าต้นไม้ด้วยแม่ วาดต้นไม้
ทำไม ทำไมไม่วาดเองฮะ
ไหนต้นไม้
นี่ไงต้นไม้แม่ตืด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  ตืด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  ตืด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  อืม
ต้นไม้
นี่ไงต้นไม้วาดหญ้าด้วยอ่ะ
วาดหญ้า
แล้วมันก็จะมี ดอกไม้ อ่าแล้วมันก็จะมีดอกไม้ขึ้นมา ดอกไม้สีส้ม ดอกไม้สีส้ม นี่มาดู จี เอจี
ผีเสื้อด้วย
มาดูเร็วๆมาดูมาดูนี่
ไอจีไปวาดผีเสื้อเร็ว
แม่ว่าสีเสื้อเร็วๆสีเสื้อ แม่ว่าสีเสื้อด้วย
ๆไอจีแหละวาดผีเสื้อ
แล้วแล้วอันนี้โต๊ะเตียงท่านี้เนี่ย
จีมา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  มาวาดผีเสื้อวาดผีเสื้อ
โต๊ะเตียงท่าตัวนี้ดีเชียนะ ตอนนี้อันนี้ให้พ่อ
นี่มาดูผีเสื้อแม่เร็ว
โต๊ะ
อู้ผีเสื้อสวยนะ
จี
เอาหลายๆสีนะผีเสื้อ ไอจีวาดผีเสื้อหลายๆสีเร็ว
ชั่ว
เอาหลายๆสีนะ
แม่เอาปิดอันนี้ด้วยเอาปิดอันนี้ด้วย
ก็เขียนเองสิ
อุ้ยแม่ปิดเอาปิดตอนนี้ด้วย
ให้ทำเองอย่าไปทำให้ลูก
ตอนนี้
ปิดอะไร
ตอนนี้
ทำเองเลยดันสีก็มีทำเลยเร็ว
ปิดอะไร
แม่ชีแว่น
ไม่ใส่ไม่ใส่ค่ะ
จะใส่แว่นแม่
ไม่ใส่
ไม่ใส่เบิร์น
นี่นี่มานี่มาดูมาดู
ใส่ แม่ต้นไหน จะใส่
มานี่มานี่เร็วมานี่เร็ว
อุ้ยใส่แว่นแม่แสบตา
อืม
แว่นแม่ใหม่แม่
แว่นใหม่ค่ะ
แม่
หันมา
อาจารย์ต้องมาฝึกเขียนนะ เร็วๆนะ ต้องมาฝึกวาดรูปนะเนี่ย
อืม <laughs> เหมือนเลย
นี่เร็ว
เหมือนเด็กเนิร์ดเลยใช่ไหม ใช่ไหม
มามามาวาดรูปมาวาดรูปมาฝึกเขียน
สวยไหม ใส่แล้วสวยนะเนี่ย
มาเร็วๆเร็วๆเทอมหน้าไปโรงเรียนกับแม่แล้วนะ
อืม
มาฝึกเขียนเร็วๆนี่มาฝึกเขียนได้พาไปโรงเรียนแล้วเร็วๆมามามา
คนไม่มีจมูกใส่แว่นไม่ได้
อันนี้ต้องไปเอาแว่นไอจีมาใส่ อันนี้มันแว่นผู้ใหญ่
อุ้ยไอ้อย่าใส่ตัวนี้มันโฉมว่า
เหรอ นี่มาวาดมาวาดเร็ว
ไม่ว่าอะไร
ๆแม่วาดผีเสื้อค่ะ
ไม่ว่าแบบนี้อะ
ใช่ค่ะ นี่ นี่นี่
ไม่ว่าแบบนี้อ่ะ
จีต้องมาวาดเองเร็วเร็ว
แม่ที่ดูคนละถอยที่จะนะในคนละถอยที่จะจะไหนอ่ะ
จีน่าไปโรงเรียนแล้วนะ เร็ว นี่ค่ะ นี่เลยมาฝึกวาดฝึกวาดแล้วก็ไปวาดให้เพื่อนดูไงเวลาจีไปโรงเรียนไปวาดให้เพื่อนดู
อืม
นี่ต้องมาวาดเอง มาฝึกวาดไว้ ปีหน้าไปโรงเรียนแล้วนะเข้าโรงเรียนนะปีหน้า
โอ้ยเอาให้พวกสุดจีอ่ะ
ไม่จีนั่นแหละไปฝึกเพื่อน
โอ้ยอันนี้ไม่ฝดฟ้วนไหม
ใช่ค่ะไปฝึกเพื่อนวาดเลยมาเร็วๆ นี่นี่มาวาด <coughs> เร็วๆเร็วๆ
อันนี้อันนี้อันนี้ไม่ไอจีอันนี้จะไม่ดูคนละเฉบแล้ว
โอ้ เก็บให้แม่ดีๆเก็บแว่นดี
อุ้ยนี่แม่ไอจีในกระเป๋า ในกระเป๋าอาถอนไอจี
ๆอืม
ในกระเป๋า
มันไม่มีกระเป๋า <coughs> อ่ะเก็บเก็บเก็บให้แม่อันนี้มันแตก
ลูกอันนี้จะชีเวนที่จะดูคนละเฉบแล้ว มัน มันถอนแล้ว
อ้าวหลุด
อุ้ย เป็นหลุด
ต้องไปเสริมจมูกกันนะเนี่ย
หืม
ต้องไปเสริมจมูกนะเนี่ย
จุ่มอะไร
ทำจมูกให้มันโด่งๆขึ้นมา
จะได้ใส่แว่นได้
อ่ะหลุด
เดี๋ยวใช่ไหมเดี๋ยวใช่ไหมจะหลุดอีก แต่
ก็หลุดเหมือนเดิม
ไม่รู้เฉียงโน่
สวยค่ะ
แม่ที่จะหายแม่
สามนิ้ว
ถ่ายพ่อด้วยสิ หล่อไหม หล่อหรือสวย พ่อหล่อหรือสวย
แม่วันโลกเขียนวัน
อืมไม่สวยเลย
แล้วแล้วไข่อีกไหม
ไม่ค่ะพอแล้วค่ะ
แม่ว่าอันนี้ให้หน่อยว่าไอเกีย วันนี้ดูเซเว่นไหน เซเว่นไหนดูวันนี้เซเว่น เอาให้เราจะเซเว่นสิ
อืมถ้าเป็นจ้าใส่แว่น